ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งค่ะ วัฒนธรรมแบบมอญนั้นเราพบร่องรอยมานับพันปีแล้วนะคะ คนมอญในไทยเองก็มีหลายแสนคน เรื่องราววันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนมอญในประเด็นประวัติศาสตร์และโบราณคดีค่ะ เราจะไปรับรู้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องศิลาจารึก จนกระทั่งเรื่องประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยา ยุคธนบุรี และรัตนโกสินทร์ จริงหรือไม่ที่วัฒนธรรมมอญเป็นแม่บทของวัฒนธรรมหลายอย่างในสังคมไทย และยังดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ พิสูจน์กันในพันแสงรุ้งค่ะ วิถีวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของชาติพันธุ์มอญที่ชัดเจนได้แก่ ภาษา เครื่องแต่งกาย ความเชื่อเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษ อาหาร ดนตรี การละเล่นและการแสดงต่างๆวัฒนธรรมมอญมีมาช้านานแล้ว คนมอญเคยมีรัฐมอญอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำอิระวดี ทุกวันนี้ คนมอญจำนวนมากกลายเป็นชนชาติไร้แผ่นดิน แต่น่าสังเกตว่า วิถีวัฒนธรรมมอญยังคงปรากฏอยู่ ถือเป็นหนึ่งในแม่บทของวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ไม่แพ้วัฒนธรรมเขมร ไต อินเดีย จีน และวิถีชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่ผสมกลมกลืนกัน จนกลายเป็นความหลากหลายของวัฒนธรรมอุษาคเนย์ ร่องรอยมอญยังคงปรากฏอย่างชัดเจนในพม่าและไทย วัฒนธรรมมอญวิถีแบบมอญมาจากไหนและดำรงอยู่เช่นนี้ได้อย่างไร คุณสุกัญญาเบาเนิดลูกหลานคนไทยเชื้อสายมอญสมุทรสาคร เธอเป็นนักโบราณคดีศึกษาเรื่องมอญด้วยความสนใจในชาติพันธุ์ของตน
เป็นเรื่องของการ สำนึกถึงชาติพันธุ์ ก็คือในยุคสมัยที่เรียกว่าทวารวดี ซึ่งเป็นยุคสมัย ที่จะเรียกว่าเป็นช่วงยุคศิลปะก็ได้ เป็นช่วงยุคทางการแบ่งยุคก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงยุคของวัฒนธรรมก็ได้ ก็จะอยู่ในช่วงต้นประวัติศาสตร์ ที่พบอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวโยงกับมอญอยู่นะคะ ในเรื่องของความเกี่ยวโยงกับมอญเนี่ยก็คงจะมองไปในเรื่องของภาษานะคะ ภาษา ที่ปรากฏในจารึกในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งเป็นภาษามอญเป็นส่วนใหญ่ เป็นร้อยหลักนะคะ ซึ่งเกินกึ่งหนึ่งอะค่ะเป็นภาษามอญเป็นรายละเอียดข้อความที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับสำนึกของมอญได้ อย่างเช่นคำว่าโต้งที่ปรากฏในจารึกฉบับวัดโพร้างนะคะ เพราะว่าคำว่าโต้งเนี่ยโต้งนี่ก็คือผู้อำนวยการพิธีของมอญนะคะ ในการรำผี ซึ่งเป็นที่น่าแปลกมากที่ว่ามีคำว่าโต้งอยู่ในจารึกในสมัยทวารวดีเมื่อยุคพันปีก่อนที่พบในดินแดนประเทศไทย มันก็นำมาสู่การถกเถียงที่ว่าคนในสมัยทวารวดีเนี่ยมีคนมอญอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าเรามองผ่านจารึกฉบับนี้หลักนี้นะคะ เราก็จะพบเห็นว่าสำนึกมอญที่ผ่านความเชื่อเรื่องโต้งเนี่ยยังคงมีอยู่
แผ่นดินไทยปัจจุบันและเพื่อนบ้านละแวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออุษาคเนย์แห่งนี้ มีร่องรอยมนุษย์โบราณอาศัยมานานแล้วเช่นร่องรอยเมื่อ 500,000 ปีก่อนที่ลำปาง เมื่อ 50,000 ปีตามเพิงผาและถ้ำทางภาคใต้ ร่องรอยหมื่นปีมาแล้วที่แม่ฮ่องสอน ผู้คนเมื่อ 4,000-5,000 ปีก่อนมีร่องรอยอยู่ทั่วไป มีโครงกระดูกและวัตถุข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในสมัยนั้นเช่นหม้อดินเผากำไลเครื่องใช้ต่างๆแต่เราไม่ทราบว่าเขาเป็นชาติพันธุ์ใด พูดภาษาใด คาดว่าแถบฝั่งมหาสมุทรการค้าทางทะเลใช้ภาษามาลายูแผ่นดินภายในใช้ภาษาตระกูลไต ในขณะเดียวกัน ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ตามภูเขาที่สูงอันเก่าแก่เช่นชาติพันธุ์ชาวลัวะชาวกะเหรี่ยงที่อยู่กันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ในอุษาคเนย์ร่องรอยเกี่ยวกับอักษรที่เก่าแก่ที่สุดคือเมื่อพันกว่าปีก่อนมีอักษรปัลลวะจากอินเดียที่ค่อยๆกลายเป็นอักษรมอญโบราณและอักษรขอมที่ใช้กันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วปรับกลายเป็นอักษรไทยเขมรลาวล้านนาและอื่นๆในเวลาต่อมา
ก่อนที่คนมอญจะ ประดิษฐ์ตัวอักษรของเขาได้เนี่ยเขาจะต้องใช้ตัวอักษรอินเดียปัลลวะ ทีนี้ภาษา คนมอญกับภาษาอินเดียเนี่ยต่างกัน ด้วยเหตุนี้เนี่ย ตัวอักษรมันต้องรองรับภาษา แต่ก็ยังมีตัวบาลีแทรกนะคะ เช่นคำว่านโมตัสสะ หรือเยธัมมา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะเป็นภาษาของคนมอญศพนะคะ เหมือนกับตัวข้างล่างเป็นศพเป็นเชิง
อักษรที่จารึกด้วยการแกะสลักลงบนหินเรียกว่าศิลาจารึก
นึกตัวตะ
ร่องรอยภาษามอญอันเก่าแก่ในยุคทวารวดีเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อนใช้อักษรปัลลวะภาษามอญปรากฏอยู่ทั่วประเทศทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้ เลยไปถึงลาวและกัมพูชา อักษรชนิดนี้แพร่หลายพร้อมๆกับศาสนาพุทธ นักวิชาการสันนิษฐานว่า แม้ดูเหมือนภาษามอญและพุทธศาสนาจะโดดเด่นแต่ก็มีร่องรอยศาสนาฮินดูพราหมณ์ในเวลาใกล้เคียงกัน และยังมีผู้คนจำนวนมากยังยึดถือผีบรรพชนและอำนาจเหนือธรรมชาติอยู่ปะปนกันไป และเป็นบ่อกเกิดของการอยู่อย่างหลากหลายตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ระยะหลังยุคทวารวดีบางแห่งได้เสื่อมลงรับอิทธิพลของเขมรอยุธยาพม่าผสมกลมกลืนกัน แต่ที่ยังรักษาอัตลักษณ์เอาไว้ได้มากที่สุดคือบริเวณลุ่มน้ำอิระวดีฝั่งตะวันออก กลายเป็นอาณาจักรมอญที่รุ่งเรืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความอุดมสมบูรณ์ปากแม่น้ำและมีทางออกสู่ทะเล ติดต่อค้าขายกับอินเดียและโลกตะวันตก รัฐมอญมีศูนย์กลางความเจริญหลายแห่งเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน ตลอดระยะเวลา 700 ปีของอาณาจักรมอญถูกรุกรานโดยพม่าและเกิดการแย่งชิงอำนาจกันภายในเป็นระยะ บ้านเมืองตกอยู่ในภาวะยากลำบากจากสงครามเกือบตลอดเวลา รัฐมอญถูกรวมเป็นหนึ่งในประเทศพม่าในยุคหลังอาณานิคมอังกฤษจนกระทั่งปัจจุบัน ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์มอญบอกว่า คนมอญเริ่มอพยพเข้ามาในสยาม เพราะสาเหตุจากสงครามเป็นสำคัญ
มันก็มีผลกระทบตามมา ปัญหาทางด้านสงครามเนี่ยมันดูออกมาทั้งในเรื่องของการกวาดต้อนกำลังคน นะฮะเช่นเรายกกองทัพไปรบแล้วเรารู้สึกว่า ขากลับมาเราก็ต้องกวาดเอาทรัพยากรกลับมาด้วยกำลังคนเนี่ยถือเป็นทรัพยากรสำคัญ เพราะนั้นคนในเขตลุ่มอิราวดีตอนล่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอญก็จะถูกกวาดต้อนมา อีกส่วนหนึ่งนั้นคือมีปัญหาภายในเกิดขึ้น เพราะว่าในเขตลุ่มน้ำอิราวดีเนี่ยมีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มอยู่นะครับแล้วก็ภาพที่เราเห็นโดยสม่ำเสมอก็คือความขัดแย้งระหว่างพม่าซึ่งเป็นคนที่อยู่ตอนบนลุ่มอิราวดีและมอญซึ่งเป็นคนที่อยู่ตอนเขตลุ่มตอนล่างอิราวดีถ้าเกิดการรบกันหรือพม่าขยายอำนาจลงมาและมอญไม่พอใจนะฮะและไม่สามารถจะต้านรับพม่าได้เนี่ยก็จะอพยพเข้ามาอยู่ในเขตเราเราก็จะเห็นมีมอญที่มีความขัดแย้งกับพม่าเนี่ยอพยพเข้ามาเป็นจำนวนมากครับ การเปลี่ยนแปลงสำคัญในคริสตศตวรรษที่ 16 คือความพยายามของพม่าที่จะย้ายศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองนะฮะซึ่งเดิมทีเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือเนี่ยให้ลงมาอยู่ทางตอนล่าง นะฮะนั่นอาจจะกล่าวได้ว่าคือการย้ายราชธานีการย้ายราชธานีที่เป็นรูปธรรมแรกสุดเนี่ยนะครับคือการย้ายราชธานีจากเมืองตองอูซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำสะโตงเนี่ยลงมาอยู่ที่เมืองหงสาวดี พอพม่าย้ายราชธานีมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยคนที่อยู่ทางตอนล่างเนี่ยเป็นมอญเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่าพม่าก็เข้ามาเป็นผู้ปกครองกลายเป็นพม่าแต่ผู้อยู่ใต้ปกครองหรือต้องไปรับใช้ราชการเนี่ยก็เป็นมอญแต่ปัญหาสำคัญมันเกิดขึ้นเมื่อเกิดสงครามข้ามภูมิภาคขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีพม่ายกกองทัพขึ้นไปรบกับฉานทางเหนือหรือพม่ายกกองทัพไปรบกับยักษ์ไข่ทางตะวันตก แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือการเริ่มเปิดศึกข้ามเทือกตะนาวศรีข้ามเข้ามาในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยา คือการรบกับอยุธยา
คนมอญเดินทางข้ามมายังกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ตอนช่วงต้นกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็เดินทางหลายระลอก ทั้งหมดเรียกได้ว่า 9 ครั้งที่ถูกบันทึกไว้ โดยมากใช้เส้นทางมอตามะค่ะ มอตามะหงสาวดี แล้วก็เข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ เข้ากรุงศรีอยุธยา กษัตริย์บุเรงนองจากพม่ายึดครองรัฐมอญในปีพ.ศ. 1600 คนมอญก็อพยพหนีภัยสงครามมาเป็นระยะ ที่มีหลักฐานชัดเจนคือสมัยพระนเรศวรเมื่อ 400 กว่าปีก่อน จากรัฐมอญเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์กาญจนบุรี เข้ามาอยู่อาศัยที่ชานกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นก็อพยพมาทุกครั้งที่เกิดภาวะสงคราม เช่นสมัยพระเจ้าปราสาททอง พระนารายณ์มหาราช จนกระทั่งสมัยธนบุรี และต้นรัตนโกสินทร์ โดยใช้เส้นทางจากรัฐมอญ เมืองมะละแหม่ง และเมืองต่างๆ มาทางด่านเจดีย์3องค์กาญจนบุรี ทางชายแดนตาก แม่สอด เข้าเชียงใหม่ ลำพูน ทำให้มีคนมอญอยู่ในพื้นที่อยุธยาราชบุรีนครปฐมอุทัยธานีตากเชียงใหม่ลำพูนตั้งแต่เมื่อ400กว่าปีก่อนต่อเนื่องมาจนกระทั่งยุคต้นรัตนโกสินทร์ และกระจายตัวไปยังจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคกลางอีสานเหนือใต้ ในปัจจุบันมีคนไทยเชื้อสายมอญอยู่ถึง36จังหวัดทั่วประเทศ พม่ามักต้องการครอบครองมอญเป็นพื้นที่เป็นฐานทัพและเสบียงจัดกำลังพล ไทยเองก็มักเป็นมิตรและอาศัยรัฐมอญเป็นเมืองหน้าด่านทำสงครามกับพม่า ทางทิศตะวันตกนั้น ถึงกับมีค่ายหน้าด่าน7ค่ายและกลายมาเป็นรามัน7หัวเมืองส่งสวยทองคำรับเกณฑ์คนมอญเข้ากองทัพตั้งกองเสบียงและลาดตระเวนให้กรุงเทพ มีหลักฐานมากมายเช่นที่วัดคงคารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
คือหัวใจของวัดนี้
มีวัดเก่าที่สร้างตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา
ท่านอิทธิพลมอญพม่ามานานแล้ว
มีกู่อัฐิบรรพชนที่ลูกหลานเชื่อว่าเป็นผู้นำหัวเมืองรามันทั้ง7นั้น
เป็นขึ้นของพม่าตั้งแต่สมัย ท่าขนุนท่ากระดานไซโยกทองผาภูเมืองสิงห์ลุ่มสุ่ม ท่าตะกัว
ในยุคต้นรัตนโกสินทร์
ต้นและโกสินทร์แน่ครับเป็นของตระกูลผมแน่เพราะว่าเราบูชากันมาตลอดเราไม่ได้เลิกของพระนิโครธาภิโยคแน่ ผู้ว่าราชการเมืองไซโยกแน่แต่ว่านี่เป็นยุคเป็นพระยาไซโยกสมัยร.1 ร.2แต่เมื่อสมัยร.4เราไปสร้างทางโน้นแล้วมันคงเต็มก็ไปสร้างทางโน้นไว้อีกองค์หนึ่งแต่ของพระนิโครธาภิโยคจะอยู่โน่นสมัยร.4 ร.5แต่1 2 3นะอยู่ที่นี่แน่แล้วอยู่ด้วยกันหมดแล้วเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วที่มาจากเมืองมอญอยู่ด้วยกันนั้นจะอยู่แถวนี้หมดแหละครับตัดคออะไรอยู่แล้วก็ใส่ใหม่ของนี่องค์เดิม แล้วไปติดต่อพระเขายังไง
องค์บรรจุล คนไทยเชื้อสายมอญซึ่งทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเรื่อง สตรีมอญในราชสำนักสยาม สมัยรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2325 ถึง 2475 สะท้อนบทบาทชาวมอญในราชสำนัก
จริงๆมันหนามากหลายร้อยหน้า ก็คือมันต้องสมัครเน บ้างอะไรบ้างหรือว่า คือกลุ่มของพญารามันวงศ์มาเข้าทำราชการกับพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากสิน น้องสาวของพญารามันวงศ์ก็คือเมยทอก็ไม่ได้เป็นนางในชั้นสูงคอยควบคุมนางในทั้งหมดภายในวังเรียกว่ารู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็เลยเรียกว่ามีอิทธิพลทั้งในวังในราชสำนักฝ่ายในแล้วก็ฝ่ายนอกคือพญารามันวงศ์ พอช่วงปลายของกรุงธนบุรีก็คือมีพญาเจ่งต้นตระกูลคชเสนีอพยพเข้ามาเพราะโดนพม่ากดดันอย่างหนักเข้ามากรุงธนบุรีแต่ว่าด้วยความที่ใหญ่ทั้งคู่พญาลำวงก็ใหญ่พญาเจ่งก็ใหญ่ก็เลยส่งพญาเจ่งไปอยู่ปากเกร็ดเพราะมันสองกลุ่มมอญใหญ่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็เลยสมัยนั้นปากเกร็ดก็เลยจะเป็นด่านขนอนเป็นเมืองมอญที่สำคัญของคนมอญอยู่ พอช่วงปลายกรุงธนบุรีคือมีเรื่องเหตุที่เขาบอกว่าถูกท่อนจันทุบอะไรนะฮะมีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองกันรัชกาลที่หนึ่งที่ยังไม่กลับจากเขมรไปทำศึกที่เขมรคนกลุ่มของพญาเจ่งซึ่งอยู่ฝั่งนี้ยกทัพเข้าไปช่วยป้องกันกรุงธนบุรีฝั่งโน้นก็สถาปนาเป็นเจ้าพญามหาโยธาเจ่งต้นตระกูลพระเจ้าเสนีเรียกว่ามีบทบาทสำคัญในกรุงรัตนโกสินทร์ช่วงนั้น ซึ่งแน่นอนว่าตัวเองถ้ามีบทบาทแล้วเนี่ยก็ต้องถวายลูกถวายลูกสาวหลานสาวเข้าไปเป็นนางในเพื่อจะได้สืบทอดอำนาจต่อมาเรียกว่าถ้าใครเป็นนางในเป็นพระมเหสีและยิ่งมีลูกมีโอรสออกมาเนี่ยก็เรียกว่าจะได้กลุ่มอำนาจต่อไปต่อไปญาติวงศ์ที่อยู่นอกราชสำนักก็จะได้ดิบได้ดีเป็นด้วยมันก็สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ซึ่งด้วยความสัมพันธ์เหล่านี้นี่เองมันทำให้ความเป็นมอญมันมีอยู่ทั้งในราชสำนักและนอกราชสำนักประเพณีวัฒนธรรมภาษาวรรณคดีต่างๆมันเป็นอิทธิพลซึ่งมันส่งผ่านทั้งจากนอกราชสำนักเข้าไปเผยแพร่ในราชสำนักและจากในราชสำนักเองที่ยึดถือเชื่อถือประเพณีฝ่ายมอญก็เผยแพร่มาสู่นอกราชสำนัก
ดนตรีมอญเป็นอัตลักษณ์สำคัญของคนมอญ อันที่จริง ดนตรีในย่านอุษาคเนย์หรือสุวรรณภูมิ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกัน เช่นเป็นการตีเคาะกระทบกันของไม้ โลหะ เครื่องเป่าเครื่องสีที่ทำจากวัสดุในท้องถิ่น เรียกว่ามีรากเหง้าใกล้เคียงและผสมผสานกัน ทุกวันนี้อัตลักษณ์ดนตรีมอญปรากฏอยู่หลายรูปแบบ เช่นในงานศพมักจะมีปี่พาทย์มอญ เครื่องดนตรีอันอลังการ เสียงที่ไพเราะ หวานโศก ในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องดนตรีที่เร้าใจเป็นสีสันของการแสดงลิเก
ราชอาณาจักรสยามของเราเนี่ยรวมชาติพันธุ์ไว้มากมาย เพราะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยดนตรีไทย จึงสามารถ นำ เสียงซึ่งเป็นสำเนียงมอญลาวเขมรพม่ายวนจีนแขกฝรั่งมาใส่ไว้ในดนตรีไทยได้อย่างกลมกลืนเรียกว่าบูรณาการแต่ฟังรู้ครับ ว่าตรงนี้ออกสำเนียงมอญนะตรงนี้ออกสำเนียงเขมรนะ ตรงนี้ออกจีนออกลาวออกแขกออกฝรั่งเพราะว่ามันจะมีทั้งส่วนที่เป็นทำนองคือเมโลดี้ของเพลงเนี่ยนะฮะทำนองหลักเนี่ย กับส่วนที่เป็นจังหวะหน้าทับ ทำนองมอญนิดนึงน้อยหน่อยน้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 อยของกันทีเดียวหน้าทับก็มาเปิงงับ เพลิดเพลิดเพลิงฟังปุ๊บเรารู้อ๋อนี่ช่วงของมอญแล้วพอเดี๋ยวถึงตอนนี้นะเป็นแขกพอไปตรงนี้เป็นเขมรมาตรงนี้เป็นจีนมาตรงนี้เป็นไทย สยามประเทศหรือราชอาณาจักรไทยของเรามีดนตรีทุกชาติพันธุ์เข้ามา และเราให้ความเคารพนับถือในต้นตำรับของชาติพันธุ์โดยใส่ชื่อเขาไว้ที่หน้าชื่อเพลงทุกเพลง ลาวคำหอม แขกมอญบางขุนพรหมแขกมอญบางช้าง มอญดูดาว
มอญมีความเป็นมายาวนาน เป็นกลุ่มผู้คนที่แนบแน่น แทบเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวกับผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ที่หล่อหลอม และทำให้สยามเติบโตมาจนทุกวันนี้ ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมอญไปมากมายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนมอญที่มีอยู่เกือบทั่วประเทศไทยของเรา เมนูนี้เราเรียกเป็นภาษามอญว่า
ภาษามอญว่าฝะอันนะในเดิมน้ำเอิญน้ำพริกนั่นแหละ
เขามีอัตลักษณ์อย่างไร มีวิถีชีวิตแบบไหน มีความน่าสนใจอย่างไร ต้องติดตามค่ะ ตลอดช่วงระยะเวลาของการผลิตรายการพันแสงรุ้งต้องขอขอบคุณผู้ชมจำนวนมากเลยนะคะ ที่เขียนจดหมายไม่ว่าจะเป็นอีเมลไปรษณียบัตรหรือจดหมายที่ส่งมาทางไปรษณีย์ได้ติชมได้บอกเล่าเรื่องราวความคิดที่มีต่อรายการพันแสงรุ้ง มีข้อแนะนำต่างๆมากมาย ที่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยก็คือ จดหมายที่เรียกร้องมาว่าอยากจะรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชาติพันธุ์ใดบ้างมีหนำซ้ำนะคะ ผู้ชมที่มีความรู้มีความถนัดในเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์ของตน ก็บอกเล่าข้อมูลต่างๆมาให้มากมาย เป็นประเด็นที่เราสามารถไปติดตามต่อได้เยอะเลยล่ะค่ะ และเรื่องราวเกี่ยวกับมอญที่ได้ชมไปแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ชมรายการเรียกร้องมาว่าอยากจะรับรู้และเรียนรู้ค่ะ มีจดหมายบางฉบับนะคะอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับภาคใต้มีแน่นอน และที่พิเศษก็คือพันแสงรุ้งเคยนำเสนอชุดชายแดนใต้ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2552 ตอนนี้ทำมาเป็น DVD มีทั้งหมด 6 ตอนด้วยกันค่ะชุดชายแดนใต้มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ปัตตานีทวิภาษาไทยกลางมาลายูปัตตานีโลกใบเล็กของเด็กมุสลิม เรื่องราวภาษาจากตากใบหรือที่เรียกว่าภาษาเจ๊เห
ฝนตกนี่
สำเนียงไทยตุมปัดจากมาเลเซียและเรื่องราวของเบตงแสนงาม
เอากลอนมาก่อน
เรารวมไว้แล้วเป็น1ชุดพร้อมจะมอบให้กับแฟนรายการพันแสงรุ้งเตรียมไว้50ชุดด้วยกันนะคะแต่ว่ามีเงื่อนไขค่ะเงื่อนไขก็คือจะมอบให้เฉพาะสถาบันหรือหน่วยงานการศึกษาองค์กรต่างๆที่จะนำ DVD นี้ไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะถ้าหากว่าองค์กรใดอยากได้เขียนจดหมายติดต่อมาที่ pansr@thaipbs.or.th หรือตู้ปน25 ปทฟ. 3 แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 มี 50 ชุดด้วยกันย้ำว่ามีความตั้งใจจะมอบให้กับสถาบันการศึกษาหน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะนำ DVD นี้ไปใช้ประโยชน์แก่สาธารณะค่ะ แล้วพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ